สวัสดีครับผมเดี๋ยว ตอนนี้เรามาถึง ศูนย์ซูซูกินะครับที่ พัฒนาการแล้วเรียบร้อยนะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูรถ suzuki katana กันนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะ เดี๋ยวถ้าสมมติว่าเสร็จแล้วเนี่ยเราจะเข้าไปรับรถที่ด้านในเลยนะครับผมไปโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในเลยครับเจอกับพี่ๆเขารอที่ข้างในแล้วนะ สำหรับวันนี้ขับ ซี บี อาร์ สามร้อย มาเป็นวันสุดท้ายครับ ต้องปล่อยแล้วนะ ได้คันใหม่ โอ้โห ครับ โอ้ ทำไมมาสวัสดีครับ มาถึงไหนบอกเมื่อกี้ ไหนบอกเมื่อกี้ขี้ตั๋วนี่หว่า โถ คุณคุ้นไหม คุณคุ้นไหมแล้วก็ตอนไปภูลังคาเป็นยังไง อืดอยู่ โอเคครับตอนนี้เราอยู่ที่ ด้านในนะครับแล้วก็อยู่ที่ตัวรถเราแล้วแหละ คราวนี้เดี๋ยวจะต้องขออนุญาตพี่ๆนะครับช่วยรบกวนแนะนำเกี่ยวกับการใช้งานเบื้องต้นของตัวรถนะครับว่า จะมีการฟังก์ชันการใช้งานอะไรยังไงบ้างนะครับเผื่อที่ใครสนใจเจ้ารุ่นนี้อยู่หรือว่าคุณหามือสอง แบบนี้นะครับเผื่อไว้เป็นแนวทางนะครับ รบกวนด้วยครับพี่เตอร์
ได้ สวัสดีครับ ผมเซลเตอร์นะครับ จากศูนย์ซูซูกิพัฒนาการนะครับผม ก็สำหรับขั้นตอนนะครับ อันนี้คือเป็นการขั้นตอนการส่งมอบรถนะครับ สิ่งที่จะต้องแจ้งลูกค้าเลยเนี่ยก็คือการใช้งานรถนะครับ เบื้องต้นแล้วก็เกี่ยวกับการดูแลรักษาเบื้องต้นเช่นเดียวกันนะครับอ่ะเราก็อย่างผมส่วนตัวผมเองนะครับ ก็จะเริ่มแนะนำจากสิ่งที่อาจจะไม่ได้สำคัญมากที่สุดนะครับ ไปจนถึงสิ่งที่สำคัญมากที่สุดนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ก็ในส่วนของสเปคลมยางนะครับ อันนี้จากโรงงานเนี่ยก็ทำการตรวจเช็คให้เรียบร้อยแล้วนะครับ หน้านะครับจะเติมอยู่ที่ สามสิบหก หลัง สี่สิบสอง นะครับ ซึ่งเราสามารถเปิดเกจนะครับ ในส่วนของตรงนี้ได้นะครับผมจากอ่าใต้เบาะนะครับสำหรับรุ่นคาตานะนะครับ ใต้เบาะจะมีกุญแจเสียบตรงนี้นะครับอ่ะ นะครับเราก็เสียบกุญแจเข้าไปได้เลยนะครับนี้นะครับแล้วก็บิดด้านนี้ นะครับบิดบิดขวานะครับแล้วก็ดึงตัวนี้ออกมา
อืม
คาตานะนะครับเปิดเบาะง่ายมากนะครับผมใต้เบาะก็จะมีในส่วนของตัวนี้นะครับตัวแบตเตอรี่นะครับผมทำการตรวจเช็คทุกอย่างแล้วอันนี้เป็นสายสำหรับเสียบกล่องเวลาเช็คต้องการลบโค้ดนะครับเวลาเข้าเช็คระยะหรือว่าโค้ด
อืม
เอฟ ไอ อะไรมีปัญหาขึ้นมาเราต้องการจะลบหรือว่าต้องการเช็คว่ารถมีปัญหาอะไรนะครับเราจะดูตรงนี้อย่างนี้นะครับคือแรงดันลมยางนะครับผมก็จะบอกเลยนะครับล้อหน้าเติมสามสิบหกล้อหลังสี่สิบสองนะครับเราสามารถดูตรงนี้ได้ถ้าเราลืมนะครับอ่าอันนี้ก็คือส่วนที่อาจจะเช็คเดือนละครั้งอะไรประมาณนี้นะครับไม่ต้องเช็คบ่อยมากนะครับสังเกตล้อเฉยๆว่ามันมีแบบฟีบๆหรือเปล่านะครับแล้วก็ในส่วนของใต้เบาะก็จะมีเครื่องมือเบื้องต้นนะครับตรงนี้ก็เอาไว้สำหรับแบบ
อืม
ฉุกเฉินบางจุดนะครับที่เราสามารถถอดได้จริงๆก็แทบจะไม่ได้ช่วยอะไรเลยจริงๆนะครับปกติปกติน่าจะให้มาเป็นซองอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่นี่รุ่นนี้ก็แค่นี้เลยนะครับ
เบื้องต้นจริงๆอะเนาะ <laughs> เบื้องต้นจริงๆอะเนาะ อืมครับ อืมโอเคครับ
เพราะว่าจริงๆคือรถเนี่ยจะมีการแถมในส่วนของ roadside assistance นะครับก็คือกรณีรถเสียฉุกเฉินเนี่ยฟรีสองปีอยู่แล้วนะครับในส่วนของสองปีแรกถ้าเกิดรถพี่มีปัญหาเสียนะครับยางแตกยางรั่วนะครับขี่ต่อไม่ได้อย่างเงี้ยก็สามารถเรียกรถสไลด์ฉุกเฉินยกมาที่ศูนย์ได้นะครับ
อืม
โอเคอ่ะเดี๋ยวผมใส่คืนให้นะครับวิธีใส่เบาะก็นะครับเลื่อนจากข้างหน้าลงไปก่อนนะครับ นี้นะครับสไลด์เข้าไปแล้วก็ตึ๊กอ่ะแค่นี้ก็ลงแล้วนะครับอ่ะ
อืม
ในส่วนของกุญแจนะครับก็จะให้ไปสองดอกนะครับเป็นกุญแจชิปนะฮะสองตัวนี้ก็คือถ้าหายดอกใดดอกหนึ่งนะครับแนะนำให้มาทำเบิกที่ศูนย์นะครับเพื่อจะทำการลงข้อมูลใหม่นะครับเพราะว่าชิปเนี่ยมันจะจำแค่สองดอกนะครับรถหนึ่งคันจะจำชิปแค่สองดอกเท่านั้นนะครับถ้าเกิดว่าหายไปหนึ่งดอกเรามาทำใหม่ไอ้ดอกที่หายไปก็จะเอามาใช้ไม่ได้อีกนะครับ
ต้องมีรหัสเป็นตัวเลขไหมครับพี่
อ่าจริงๆอ่ะในตัวรหัสเนี่ยไม่ต้องก็ได้ครับก็คือให้มีกุญแจตัวนี้อยู่นะครับแต่ถ้าสมมุติว่าไม่มีจริงๆก็ใช้
อ๋อ
number ตัวนี้ก็ได้นะครับให้เก็บเพจตัวนี้เอาไว้นะครับมันจะมี number รหัสบอก
อืม
นะครับในส่วนตรงนี้ อ่า โอเค ในส่วนของต่อไปนะครับตัวดี <laughs> ขั้นตอนในส่วนของน้ำมันนะครับก็จะเติมให้เป็นแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้านะครับหรือเบนซินเก้าสิบห้าผมแนะนำแค่เก้าสิบห้าอย่างเดียวเพราะปกติผมก็ใช้แค่เก้าสิบห้า <laughs> น่าจะดีที่สุดสำหรับรถที่เป็นแบบรถรอบจัดแล้วนะครับพวก
อืม
Bigbike อะไรเงี้ยอ่าวิธีเปิดก็เสียบเข้าไปบิดขวานะครับแล้วยกขึ้นอย่างนี้ได้เลยเวลาจะเติม
เก้าหนึ่งได้ไหมพี่
เก้าสิบเอ็ด ก็ได้ครับถ้าเกิดว่าฉุกเฉินไม่มีเก้าสิบห้าจริงๆแต่ว่าก็ถ้าเกิดทั่วไปก็ผมแนะนำใช้เก้าสิบห้าดีกว่าเพราะว่าเลขออกเทนมัน
อืม สูงกว่า
อ่าใช่ฉุกเฉินก็เก้าสิบเอ็ดก็ได้ครับผมอ่ะวิธีปิดนะครับหลังจากเติมเสร็จก็กดลงไปอย่างนี้นะครับบิดขวานิดนึงเพราะว่าถ้าเราไม่บิดนะครับมันก็จะแบบเหมือนเหมือนติดติดเงี่ยงนิดนึง
อืม
บิดนิดนึงแล้วกดลงไปเลยอ่าแล้วก็ดึงออกครับแค่นี้เอง
อืม
อ่าปิดได้เลย นะครับอ่าในส่วนต่อไปนะครับก็มาดูกันที่หน้าจอเลยนะครับตัวนี้คือเมนหลักนะครับผม อ่าเปิดปุ๊บขึ้นมานะครับผม ก็จะแสดงการทำงานประมาณนี้นะครับ ในส่วนของประกับนะครับด้านซ้ายก็จะมี ไฟเลี้ยวนะครับซ้ายขวานะครับผมอ่าที่เช็คได้เลยนะติดปกตินะครับซ้ายขวานี่คือขณะที่เปิดไว้นะครับเช็คได้นะครับผม
อืม
ในส่วนของเบรกนะครับ เราก็เช็คได้นะครับ อันนี้เป็นเบรกหน้า
อืม
แล้วก็เบรกหลังนะครับ ไฟติดปกตินะครับ แล้วก็ด้านนี้เป็นไฟฉุกเฉินนะครับ ด้านขวา
อืม
เบรกปกตินะครับผม ในส่วนของแต้ ติดนะครับ ไฟพาร์ทขอทางนะครับ ให้เรากดเข้ามาอย่างนี้ นะฮะกดเข้ามาเพื่อ stop ไฟนะครับ เวลาต้องการขอทางหรือว่าแบบ
อืม ครับ
แจ้งให้รถที่สวนเลนมาแบบว่าเปิดไฟสูงอยู่นะอะไรอย่างนี้นะฮะอันนี้เปิดไฟสูงแล้วก็ดันไปข้างหน้านะครับผม
อืม
นี่ดันไปอย่างนี้เลย โอเคนะครับ ปกติทีนี้ก็เวลาจะสตาร์ทรถนะครับ ให้กดปุ่มสตาร์ทนะครับหนึ่งครั้ง อ่าแค่นี้เองมันก็จะสตาร์ทของมันเองนะครับ เพราะว่าระบบของ Suzuki เนี่ยจะมีระบบ Easy Start ให้เราเราไม่ต้องไปกดค้างนะครับ วิธีการปรับ traction นะครับ ให้กดปุ่มนะครับ ตรงนี้นะครับหนึ่งครั้งนะครับ ปุ่มโหมดนะสัญลักษณ์แล้วเราก็กดเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เลยนะครับ ปิดก็คือปิดการทำงานของ traction control นะครับ ก็คือจะไม่ป้องกันล้อฟรีนะครับ อันดับระดับหนึ่งก็จะ sensitive น้อยสุดนะครับ ระดับสองก็เป็น ระดับที่ผมมองว่าขับขี่ใช้งานในเมืองเนี่ยโอเคสุดแล้วนะครับ ปลอดภัยนะครับ ส่วนระดับสามนี่เราเอาไว้ใช้ตอนฝนตกก็พอนะครับอ่าเราก็ขี่ทั่วไปก็ระดับสองระดับหนึ่งเนี่ยแหละครับ เปิดเอาไว้นะครับ แล้วก็เวลากดเลือกเสร็จนะครับ ว่าจะเอาระดับไหนก็ให้กดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะทำการเซตให้เรานะครับ กรอบตัวนี้ก็จะหายไปนะครับผมโอเค
อืม
อ่ะอันนี้ล็อกเสร็จ
พี่เซตระดับสองให้ผมไปเลย
ระดับสองไปเลยนะครับ
ครับผม
โอเคครับอ่ะส่วนปุ่มด้านล่างนะครับ เรากดเลื่อนลงมาก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆนะครับ อย่างเช่นอ่าเลขไมล์รวมตรงนี้ โอ ดี โอ นะครับ แล้วก็ข้างล่างจะเป็น range range นี่คือจะกะระยะทางวัดจากน้ำมันในถังนะครับ ว่าจะขับไปได้กี่กิโลก่อนที่เราจะเติมครั้งต่อไปนะครับผม อันนี้ยังไม่ขึ้นเพราะว่าเรายังไม่ได้ทำการขี่นะครับพี่อ่าหรือถ้าน้ำมันเหลือน้อยมันก็จะไม่ขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็น trip A นะครับ แล้วก็ trip B นะครับ ประมาณนี้นะครับ เราสามารถ reset ค่า average แล้วก็จับระยะทางได้นะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นวัดโวลต์นะครับ ไฟแบตเตอรี่ สิบสองจุดสี่ โวลต์นะครับ เราไม่ต้องไปติดเพิ่มนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของเพิ่มความสว่างหน้าจอถ้าเราแบบคิดว่ามันมืดเกินไปนะครับ อันนี้ระดับห้าผมคิดว่าน่าจะกำลังดีแล้วนะครับ มองเห็นอยู่ เวลาออกแดดนะครับ แสงมันก็จะเป็นขาวดำนะครับ คือมันจะมองตัวเห็นหนังสือชัดแน่นอน ส่วนเวลากลางคืนก็จะเป็นสีแบบนี้เลยนะครับ หน้าจอก็จะเหมือนแบบมีสองสีอะไรอย่างนี้นะฮะ แต่จริงๆไม่ใช่นะครับ ก็คือมันจะปรับให้เราเองอัตโนมัตินะครับผม โอเค ก็จะมีประมาณนี้ ในส่วนของเมนูนะครับ กดปุ่มด้านบนค้างไว้ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของการเซตตั้งค่าต่างๆ display ก็จะมีในส่วนของรายละเอียดการแสดงข้อมูลของหน้าจอนะครับ ขณะที่เราขี่ในสนามก็มีนะฮะ แบบจับเวลา lap time อะไรเงี้ยก็มีครับพี่ หรือจะเลือกเป็น road map ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้แหละ ตอนที่เราใช้งานอยู่ วันที่และเวลานะครับ และในส่วนของ ลูกเล่นนิดหน่อยนะครับ เกี่ยวกับการวัดรอบอะไรประมาณนี้นะครับอ่าเราก็เลือกได้ว่าจะเอาแบบมีลูกเล่นแบบไหนนะครับ มีวิ่งมีค้างติดตัวเลขอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ จะประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะครับผม แล้วก็ อาร์ พี เอ็ม set ก็จะเป็นในส่วนของไฟ shift light นะครับ ต้องการที่จะ ให้ไฟเนี่ยแจ้งเตือนกระพริบการเปลี่ยนเกียร์ที่กี่รอบเราก็สามารถเลือกได้เช่นเดียวกันนะฮะอันนี้ก็จะเป็นค่าที่เซตมาจากโรงงานนะครับ อันนี้ผมก็เปิดไว้ให้นะครับผม โอเคครับส่วนอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรแล้วครับ service ก็เป็นของช่างนะครับ unit ก็พวกกิโลเมตรต่อลิตรลิตรต่อกิโลเมตรร้อยกิโลเมตรอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับก็แล้วแต่ว่าเราจะสะดวกดูแบบไหนแต่ส่วนใหญ่เราจะใช้เป็นกิโลเมตรต่อลิตรกันนะครับ
ครับผม
อ่าประมาณนี้ครับผม ในส่วนของหน้าจอเนี่ยถ้าเราเปิดนะครับก็จะมีไฟแจ้งต่างๆใช่ไหมฮะมีไฟ เอ บี เอส ไฟเครื่องยนต์นะครับ ไฟแสดงเกียร์ว่างนะครับจริงๆมันมีสองที่เลยสีเขียวกับตรงนี้นะครับตัวเลขบอกเกียร์นะครับนี่ก็จะเป็นวัดรอบนะครับอันนี้อุณหภูมิเครื่องยนต์ อุณหภูมิน้ำหล่อเย็นจะว่าอย่างนี้ดีกว่านะครับแล้วก็ในส่วนของความเร็วจะอยู่ตรงนี้นะครับแรงดันน้ำมันเครื่องไฟตัวนี้นะครับ traction จะติดก็ต่อเมื่อเราปิด traction หรือว่า เราถ้าเราเปิด traction เวลาเราขี่ไปมันต้องดับนะครับ เอ บี เอส กับไฟ traction ตัวสองตัวนี้ต้องดับไฟนี้ก็ต้องดับด้วยนะครับทุกอย่างไฟต้องดับหมดเลยเวลาเราขี่นะครับ อ่าไฟเครื่องยนต์ engine ตรงนี้ถ้าเครื่องยนต์มีปัญหาไฟอาจจะติดขึ้นนะครับแต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องดูอาการรถด้วยนะครับว่ารถเป็นอะไรหรือเปล่าแต่ถ้ารถยังขี่ได้ปกติมีไฟ เอฟ ไอ ติดกระพริบอะไรเงี้ยครับอาจจะเป็นเซ็นเซอร์บางอย่างที่อาจจะมีปัญหาแต่เรายังขี่รถได้อยู่ไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับเครื่องยนต์นะครับก็สามารถขับขี่ได้นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของเมนูหน้าจอคือรถใช้งานง่ายนะครับส่วนสุดท้ายนะครับที่ผมคิดว่าสำคัญเลยก็คือเรื่องของการล็อกคอ Suzuki นะครับจะมีระบบล็อกคอสองแบบนะครับก็คืออันนี้เป็นจริงๆก็ล็อกปกติทั่วไปนี่แหละแต่ว่าถ้าสังเกตดีๆมันพี่จะเห็นตำแหน่งตัว P นะครับตรงนี้ก็คือเป็นตำแหน่งก็คือ parking อะครับถ้าเราบิดมาซ้ายนะครับอย่างนี้อีกครั้งหนึ่งหลังจากเราล็อกคอเนี่ย มันก็จะทำให้ไฟหรี่นะครับด้านหน้าไฟท้ายติด นะครับอันนี้คือสามารถเปิดไฟฉุกเฉินได้อย่างตอนกลางคืนรถเสียอะไรเงี้ยเราต้องการรอความช่วยเหลือนะครับมืดมากๆหรือว่ากลัวรถจะมองไม่เห็นหรือ รถด้านหน้าเราเกิดอุบัติเหตุเราต้องการไปปิดให้เขาอะไรเงี้ยครับหรือว่าเพื่อนในขบวนอะไรก็เรากลัวรถหายหรือว่ามีใครมาขโมยเข็นรถเราก็ล็อกคอไว้อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เปิดทิ้งไว้แล้วเราก็เดินไปหาความช่วยเหลือก็ได้นะครับผมได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ให้ระวังเวลาจอดอยู่บ้านเพราะว่าถ้าเราเผลอเปิดมาอย่างนี้เนี่ยมันจะดึงไฟจากแบตเตอรี่ไปใช้แล้วทำให้รถเราสตาร์ทไม่ติด นะครับก็
อืมก็คือเดี๋ยวแบตหมดว่างั้นเถอะใช่ไหมพี่
ใช่ใช่เราก็ดูแค่ตำแหน่งล็อกก็พอนะครับก็คือให้สังเกตว่าถ้าสมมุติเราบิดเลยมาเนี่ยไฟหรี่ด้านหน้าจะติดแล้วไฟท้ายติดแล้วนะครับไม่ว่าเราจะจอดเอาหัวเข้าหรือท้ายเข้ามันมีบอกแน่นอนนะหันมามองนิดหน่อยเนี่ยว่ามีไฟติดหรือเปล่าถ้าไม่ติดก็
อืม
แสดงว่าเราไม่ได้ล็อกเกินนะครับก็คือแค่นี้สบายใจได้นะครับล็อกซ้าย
อืมครับ
ก็ล็อกเฉพาะด้านซ้ายอย่างเดียวนะครับขวาล็อกไม่ได้ ครับผม
อ๋อก็คือเวลาเราบิดตัวเนี้ยก็คือไปซ้ายอย่างเดียว
อ่า ซ้ายอย่างเดียวถึงจะล็อกคอได้ขวาจะล็อกไม่ได้ครับเพื่อความปลอดภัยครับเวลาเราจอดริมฟุตบาทอะไรเงี้ยบางคนแบบหักหัวออกขวาเวลารถมาเสยหรืออะไรเงี้ยปึ้งใช่ไหมรถมันก็จะเลี้ยวออกถนนใช่ไหมครับแต่ถ้าหักซ้ายคือยังไงมันก็เข้าด้านข้างอยู่แล้วนะครับประมาณนี้ก็คือเป็นเพื่อความปลอดภัยนั่นแหละนะครับแล้วก็ในส่วนของกระจกนะครับ
อืม
หมุนปรับได้ขี่ในเมืองไม่สะดวกนะครับมุดแบบ กระจกยาวเกินนะครับหมุนปรับได้นะครับอย่างนี้เราเซตใหม่ได้
ชอบกระจกมากเลย
ใช่ปรับได้หลายรูปแบบก็แล้วแต่จะชอบ
เนี่ย
แล้วก็ในส่วนของคลัตช์นะครับพี่ก็หมุนปรับตรงนี้ได้เลยถ้าสมมุติว่าคลัตช์ตื้นคลัตช์ ลึกไปนะครับก็หมุนปรับเอาเลยนะแล้วก็ล็อกกะระยะเอานะครับให้มันล็อกประมาณนี้นะครับปรับง่ายนะครับดันเข้ามาอย่างนี้แล้วก็หมุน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 อย่างเดียวเลยอันนี้ผมเซตไว้ให้เรียบร้อยแล้วแหละก็คิดว่าน่าจะโอเคนะครับคลัตช์เวลาปล่อยก็อยู่ประมาณนี้ ไม่สุดจนเกินไปหรือไม่น้อยจนเกินไปนะครับไม่งั้นมันจะเลียคลัตช์
อืม อืม
ก็มันจะอยู่ประมาณนี้มันก็ออกตัวได้แหละอ่าแล้วเราก็ปล่อยทีเดียวเลยให้รถมันไหลของมันไปเองนะครับ
อืม
โอเคครับประมาณนี้เลยครับผมพี่ก็ มีข้อสงสัยอะไรไหมครับสอบถามเพิ่มเติมได้ครับ
ส่วนตัวเบรกนี่คือเราปรับได้ใช่ไหมครับพี่
ปรับได้ครับเหรียญก็เป็นความใกล้ระยะห่างเฉยๆนะครับไม่ได้แบบเพิ่มอะไรอะไรอย่างเช่นว่าพี่มองว่าระดับหนึ่งเนี่ยไกลมือเกินพี่ก็หมุนปรับมานะครับง้างมาข้างหน้าแล้วก็ปรับที่ระดับห้าหกก็ได้นะฮะเห็นไหมฮะมันก็จะใกล้มือเราขึ้นนะแต่บางคนจะไม่ชอบเพราะว่ารู้สึกเหมือนเบรกหมด
อ๋อ อืม อืม
นะเขาก็จะแบบปรับให้มันมาข้างหน้าหน่อยสักไว้สักระดับสองระดับสามเนี่ยกำลังดีนะครับเนี่ยมันจะมีระยะแก็บห่างจากตรงเนี้ยเยอะอยู่
ครับครับ
นะครับโอเคครับผม
ก็
ช่วงแรกก็รันยางไปก่อนนะครับในส่วนของเบรกก็ ใช้งาน แตะๆหน่อยนะครับเพราะว่าผ้าเบรกมันยังเต็มอยู่นะครับอาจจะยังไม่เต็มประสิทธิภาพเท่าไหร่ยางก็ ยังใหม่ๆนะครับก็เปิดหน้ายางระนีสัก สองถึงสามร้อย โลนะครับผม ช่วงพันโลแรกนะครับครบพันโลก็เข้ามาถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับผมเช็คระยะนะครับก็จะมีในส่วนของเอกสารนะครับที่มีให้ไปตรงนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของเอกสารออกรถนะครับก็จะมีใบจองนะครับแล้วก็ในส่วนของ พวก ใบเสร็จใบรับสินค้าอะไรอย่างนี้พวกนี้นะฮะแล้วก็ใบรับรถนะครับอันนี้คือใช้ในช่วงที่รอป้ายทะเบียนนะครับอ่าประมาณนี้
เลย
โอเค
ไม่เป็นไร
ครับผมแล้วก็ในส่วนของเอกสารตรงนี้นะครับคู่มือรับประกันนะครับผมก็เอามาทุกครั้งเวลาที่เข้าตรวจเช็คระยะรถนะครับโอเคครับ
โอเค
ประมาณนี้ครับพี่
ครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดข่าวสารจากพวกเรา TG Motorbike สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.